บทอาขยานนกขมิ้นเหลืองอ่อน ปักเอยปักสิน นกขมิ้นเรื่อเรืองเหลืองอ่อน ถึงเวลาหากินก็บินจร ครั้นสายันพันร่อนมานอนรัง ความเคยคุ้นสกุณาอุตสาหะ ไม่เลยละพุ่มไม้ที่ใจหวัง เพราะภาคเพียรชอบที่มีกำลัง เป็นที่ตั้งตนรอดตลอดเอ่ย